ทนายเดชาเผย ยี่สิบ ประเด็น อัยการสั่งตำรวจสอบเพิ่ม แจงปมขโมยศพ เคยดูแต่ในหนัง เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ เจ็ด พฤษภาคม ที่สำนักงานทนายคลายทุกข์ ทนายเดชากิติวิทยานันท์ ทนายของแม่แตงโม แถลงข่าวกรณีที่อัยการจังหวัดนนทบุรี ให้ตำรวจสอบเพิ่ม ยี่สิบ ประเด็นในคดีแตงโม ทนายเดชากล่าวว่าการที่โซเชียลบอกว่าเป็นการตีกลับสำนวนนั้น ขอย้ำว่าไม่ใช่การตีกลับ เพราะการตีกลับคือให้ไปทำใหม่หมดแต่อันนี้เป็นการสั่งให้ไปสอบเพิ่มในประเด็นที่ยังคงเป็นที่สงสัย สาเหตุที่ต้องสอบเพิ่ม เป็นเพราะอัยการเห็นว่าสำนวนยังไม่สมบูรณ์ ในทางกฎหมายเรียกว่าข้อที่ไม่สมบูรณ์ จึงต้องสอบเพิ่ม เช่นตำแหน่งที่ตกเรือ การประมาทอย่างไร และเรื่องพยานหลักฐานต่างๆ สิ่งเหล่านี้อัยการต้องการให้มีความชัดเจน เพื่อเวลาสั่งฟ้อง จะได้มีหลักฐานที่มัดแน่น ดิ้นแล้วไม่หลุด ทนายเดชากล่าวว่าสำหรับในประเด็น ยี่สิบ ข้อ ที่อัยการสั่งให้สอบเพิ่มนั้นตนก็คิดว่าคงเป็นประเด็นเรื่องพยานหลักฐานไปทำลายอย่างไร ประเด็นการตรวจแอลกอฮอล์ของคนบนเรือ เรื่องบาดแผลใบพัด และเรื่องของตำแหน่งของคนที่อยู่บนเรือ ที่ต้องทำให้ชัดเจนด้วยการสอบ ให้มีข้อมูลชัดเจนมากกว่านี้ ทนายเดชากล่าวอีกว่าตำรวจทำงานได้ดีเพียงพออยู่แล้ว แต่อัยการต้องการให้สิ้นข้อสงสัยในทุกเรื่อง ส่วนเรื่องนี้ถามว่าจะกังวลใจหรือไม่ ก็คงไม่กังวลใจอะไร ต้องขอบคุณทางอัยการมากกว่าที่เข้ามาถ่วงดุลในการตรวจสอบทำคดีเชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถเอาคนผิดมาลงโทษได้ เนื่องจากถ้าหากมีประเด็นอะไรที่สงสัย ก็ต้องมีการสอบถามพยานเพิ่มเติม ทนายเดชากล่าวว่าการสอบ ยี่สิบ ประเด็นเพิ่ม ถือเป็นการสอบที่มากเหมือนกัน เมื่อเทียบกับคดีอื่นๆ ซึ่งที่ต้องสอบมากขนาดนี้ เพราะมีผู้เกี่ยวข้องจำนวนมาก แต่อัยการคงไม่เรียกกลุ่มคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็น อย่างสสเต้ หรือนายอัจฉริยะเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติม เนื่องจากไม่ใช่คนที่เกี่ยวข้องในคดีประกอบกับถ้าทางอัยการเรียกไป เขาก็คงไม่กล้าไป เนื่องจากถ้าให้ความเท็จกับทางอัยการก็ติดคุกแน่นอน ส่วนประเด็นที่มีคนสงสัยเรื่องขโมยศพของคุณแตงโมนั้น ทนายเดชากล่าวว่าตนไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ เคยดูแต่ในหนัง แต่ถ้าขโมยศพจริง ก็นำหลักฐานมาแจ้งความ ตนฝากบอกไปถึงคนที่เห็นเหตุการณ์ไปแจ้งความ และฝากถึงนายอัจฉริยะด้วยว่า ถ้ามีหลักฐานอะไรก็ส่งให้ตนดีกว่า อย่าเอาไปลง ยูทูบ เลยแค่นี้คนติดตามก็มากพอแล้ว ซึ่งตนจะให้ทนายความไปแจ้งความเอาผิดกับนายอัจฉริยะด้วย ในข้อหาหมิ่นประมาท ที่บอกว่าตนขับรถเถื่อน ปลอมป้ายทะเบียน ทนายเดชากล่าวว่า ส่วนที่นายอัจฉริยะไปยื่นเรื่องกับ ดี เอส ไอ ว่าคดีคุณแตงโมเป็นฆาตกรรมนั้น ดี เอส ไอ ไม่สามารถจะสอบสวนอะไรได้ เพราะคดีกำลังจะฟ้องอยู่แล้ว แต่เมื่อมีคนมาร้องก็ต้องรับไว้ตามปกติ แต่ถ้าสิ่งที่มาร้องเรียนไม่เป็นความจริง ก็ต้องโดนข้อหาแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานด้วยทั้งนี้ทางคุณแม่แตงโมเองก็ได้ขอบคุณทางอัยการด้วย เพื่อให้เรื่องนี้กระจ่างชัดเจน ซึ่งทางคุณแม่ก็ยืนยันว่าจะเผาร่างคุณแตงโมตามกำหนดเดิมในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ